น่าเอ็นดูน้องเอลิเซียนั่งให้กำลังใจแพทริเซียแม่ฟิตหุ่นออกกำลังกาย ก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างแพทริเซีย กู๊ดนั้นถึงได้มีรูปร่างที่เข้าที่หลังคลอดเร็วมาก แม้ว่าจะเห็นแพทริเซียควงสามีโน๊ต วิเศษนั้นไปหาของกินอร่อยๆด้วยกัน แต่ทั้งคู่นั้นก็พากันออกกำลังกายด้วยล่ะค่ะ และภาพล่าสุดของแพทริเซียที่เจ้าตัวนั้นได้โพสต์ภาพที่กำลังไปออกกำลังกายกับเพื่อน หุ่นแม่เนี่ยเป๊ะมากเลยล่ะค่ะ งานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าคุณแม่นั้นมีแรงฮึบแน่นอน เพราะว่ามีกำลังใจดีๆ อย่างลูกสาวตัวน้อยน้องเอลิเซียที่มานั่งอยู่ให้กำลังใจแม่ไม่ห่าง และภาพน่ารักน่ารักของคุณแม่กับลูกสาวที่ถ่ายรูปลงสตอรี่อินสตาแกรมน้องเอลิเซียหน้าหวานมากลูกต่อไปก็คงจะเห็นลูกสาวมาออกกำลังกายกับคุณแม่แน่ๆเลยล่ะค่ะ น้องเอลิเซียเนี่ยน่ารักน่าหลงขึ้นทุกวันจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ